<laughs> ไม่ใช่ว่าเพราะแบบเล่นเกนชินมาเยอะอะไรเงี้ยไม่ใช่หนูไม่เกี่ยวหนูอืม <laughs> เอ๊ ไหนสิ Complex Iron Part หินสามสิบ Complex Iron Part สี่หินสามสิบ ไม่ขลกขายไม่ได้คือพวกที่ที่เราแล่ชิ้นส่วนเนี่ยคือต้องเก็บเป็นความลับหมดเลย ก็คือให้คนอื่นรู้ไม่ได้ ขายเนื้อให้คนอื่นกินเนี่ยน่ากลัวกว่าหนูว่า แต่มันเอามาใช้ปรุงยาได้ไงแบบเราเอา เออ นั่นแหละเราเอามันมาปรุงยา เอามันมา เอ่อ ทำเป็นวัตถุดิบเนี่ยเอามาแปลงเป็นวัตถุดิบปรุงยา เกลือไม่ต้องใส่หรอกมั้ง เกลือต้องใช้ มันเออมันแล้วใครกินก็เรากินเนี่ย <laughs> มันก็มียาแบบเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยเออ เอ้ยแอ้วันนี้ ใช่วันนี้แหละ ว่าแต่ของอยู่ไหนวะ ชิดชิดจะไม่ทันเอานะเนี่ย เออมันมีความ dark อยู่นะ วันนี้มีของที่ต้องเอาไปส่งอยู่อะ โอ้ยลืมไปแล้วลืมไปแล้วไม่ทันแน่เลย ลืมไปเลยว่า ติดต่อค้าขายไว้อ๋อให้ไปแล้วนี่หว่า พี่เป็นต้าสวัสดีค่ะ stream รับเลื่อนดีค่ะ พรุ่งนี้หนูมีไปเรียนปั้นดินที่กรุงเทพที่ MRT พหล เออ พอดีเขาโทรมา วันนี้ตอนเช้าบอกว่าเอ้ยยังยังมาเรียนได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไปเพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่ไม่ว่าแบบถ้าไม่ว่าจะได้เรียนอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าก็ไม่ต่างกันคือหนูลงสำรองไว้สองวันพอดีน่าจะมีคนสละสิทธิ์มั้ง เออก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป อ้าวแล้วเราจะทำงง แล้ว create lift ต้องทำยังไงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ้าวทำไม่เป็นซะแล้วบอมนอนก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับพี่ฟันต้า ปั่นหม้อ ปั้นหม้อ หม้อ หม้อ หม้ออหย่าง ดินญี่ปุ่นอ่ะนะดินกระดาษอ่ะนะคะ ดินกระดาษมันโดนความร้อนไม่ได้นะ หนูไม่ได้ปั้นเพชรเซรามิก ปั้นเซรามิกมันต้องมีที่เผา นี่มันต้องไปสร้างข้างบนว่ะ Making อาจจะต้องไปสร้างข้างบนหรือเปล่า ยังไม่ได้สร้าง palette เอ๊ะ หรือสร้างตรงนี้ นี่ไง นี่ไง Factory ปั้นหม้อหม้อ หม้อต้องเป็น เอ่อ เซรามิก ลินช์ สิบสอง สงสัยต้อง ขนหินแล้วไหม ดินเหนียวไม่ได้หรอ มันสุดท้ายมันก็ต้อง ถ้าจะเอาไปโดนความร้อนอ่ะ มันสุดท้ายมันก็ต้องเอาไปเผาไงค่ะ Spices อ้าว Spices ก็อยู่ในตัวนี่ว่า